ข่าวด่วนเมื่อเวลา 12 นาฬิการับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานเก็บสารเคมีที่คลอง 9 หมู่ที่ 3 ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ครับตอนนี้ต้องระดม
โรงงานที่เกิดเหตุไฟไหม้นั้นชื่อโรงงาน MCN Chemical ตั้งอยู่ที่ 55/34 หมู่ 3 ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ตามเข้าโรงใหม่ครับ
โดยเพลิงได้ลุกไหม้จากโรงงาน MCN Chemical ที่เป็นโรงงานเก็บถังสารเคมี
ครับตอนนี้เพลิงกำลังโหมลุกไหม้นะครับ
อยู่ภายในโรงงานเป็นจำนวนมาก
อย่างรุนแรง และลามมายัง
ในขณะเพลิงลุกไหม้นั้นได้เกิดเสียงดังระเบิดอยู่เป็นระยะระยะ
โรงงาน ที่อยู่ข้างเคียงอีกหนึ่งหลังนะครับ
ทำให้ควันที่ลุกไหม้สารเคมีนั้นพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าดำทะมึนลอยไปไกลในรัศมีหลายกิโลเมตร โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ในเขต
ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ของพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้ระดม
คาดว่าลุกสารเคมีในโรงงานนะครับที่เก็บไว้ภายในโรงงาน
พลรถดับเพลิง เข้าช่วยเหลือ ดับเพลิง ในครั้งนี้ ในการเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้โรงงานเก็บสารเคมีในครั้งนี้
เพลิงกำลังลุกไหม้มาอีก
ส่งผลทำให้ ภายในโรงงานนั้น
โรงงานหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างเคียงนะครับ
มีเสียงระเบิดจากถังสารเคมีส่งผลทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้น
ดับเพลิงนะครับสารเคมีวิ่งเข้าไปด้านในนะครับหนึ่งคัน
ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด ทำให้ต้องทำงานอย่างยากลำบาก คืบหน้านายสมชายตรีนาวงศ์นายอำเภอลำลูกกา
ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอลำลูกกานะครับ นายสมชายตีนาวงศ์นะครับได้
ได้เดินทางลงพื้นที่เกิดเหตุด้วยตนเอง
ลงพื้นที่มาดูที่เกิดเหตุด้วยตัวเองนะครับ
พร้อมสั่งอพยพคนงานที่อยู่บริเวณใกล้เคียงให้ออกจากจุดอันตราย ไปในที่ปลอดภัยโดยหลังจากนี้ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะได้เข้าตรวจสอบ ความเสียหายและต้นเหตุ
ครับเราจะเห็นว่าด้านในนั้นรถดับเพลิงนะครับจำนวนมากนะครับที่
ของทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ในครั้งนี้ ว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไร
เข้าไปช่วยกันระดมสกัดเพลิง
ส่วนรายละเอียด ที่นำสารเคมีมาเก็บนั้นเจ้าหน้าที่ต้องขอตรวจสอบ
ไม่ให้ลุกลามมายัน โรงงานข้างเคียง ขณะนี้ก็ยังมีควันนะครับขึ้นมา
ภายหลัง ว่าได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่
เป็นจำนวนมาก
คืบหน้าจะแจ้งให้ทราบต่อไป
ที่โรงงานที่สองเป็นโรงงานเก็บพวกอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเลยแล้วมันเป็นพวกไอ้เนี่ยรู้เลยมันเป็นพวกกระดาษพวกอะไรอย่างเงี้ย
พวกกระดาษนะ
กระดาษที่ไหม้มา
ครับ อันนี้โรงที่หลังที่สองนะ
ครับ
ที่ลามมาจาก หลังนู้น ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีรถดับเพลิงนะครับจากหลายหน่วยงานในพื้นที่นะครับ ระดม เข้ามาในพื้นที่เพื่อช่วยดับเพลิงในครั้งนี้นะครับ อันนี้รถดับเพลิงสารเคมีนะครับเป็นรถฉีดโฟมสำหรับดับเพลิงนะครับ ครับภายในอาคารที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับยังมีควันพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมากนะครับณขณะนี้ ที่ไหม้โรงงานต้นเพลิงนี่เป็นโรงงานอะไรครับ
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบผมเพิ่งมากัน
ไม่ทราบขึ้นมา ครับด้านหน้าบริษัทท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีสารถังเคมีนะครับ วางอยู่บริเวณด้านหน้าบริษัทจำนวนมากนะครับ ส่วนภายในนั้นยังมีแสงเพลิงลุกไหม้ อยู่เป็นระยะนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงหล่อเลี้ยง แล้วก็ต้องใช้รถฉีดโฟมนะครับเพื่อสกัดดับไฟ เราจะเห็นจากเจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยงานนะครับที่ระดมเข้ามาในพื้นที่
ถึงกับ เราจะต้องตรวจสอบยังไงบ้างครับ
ต้องตรวจสอบเบื้องต้นว่าสิ่งของเช่นกาวสารเคมีเนี่ยที่นำมาไว้ที่เนี่ยได้รับอนุญาตถูกต้องไหม
ครับ
ก็คงหลังจากเพลิงสงบนะครับแล้วคงจะมีผู้เกี่ยวข้องเข้ามาสำรวจตรวจสอบ
ครับ
ครับ
คือต้องมาตรวจสอบรายละเอียดกันอีกทีเกี่ยวกับว่าได้รับอนุญาตไหม
ทั้งหมดครับ ได้รับอนุญาตไหมและสาเหตุของเพลิงเนี่ยเกิดจากอะไรเพลิงไหม้
ครับแล้วชนิดของสารเคมีที่นำมาเก็บนี้ มีบางอย่างที่ห้ามนำมากักเก็บเนี่ย เราจะต้องตรวจสอบยังไงครับ
ก็ต้องดูว่าก็ต้องคุยกับเจ้าของอะว่าที่เอามาเนี่ยมีอะไรมั่ง
อ๋อครับคือตอนนี้
ที่ไม่ เบื้องต้นนี่เราก็ยังไม่ได้รับรายละเอียดครับเพียงแต่รู้ว่ามีเรื่องกาวเรื่องสารเคมี
ยังไม่ทราบรายละเอียด ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็รู้ว่ามีจำนวนถังอีกหลายถังอยู่ในนั้น ที่รู้ก็สาเหตุมันระเบิดใช่ไหมที่ฟังพวกเรารู้อยู่ก็คงดีขึ้นแล้วครับมีรถ
ครับ ครับแล้วท่านนายอำเภออยากจะฝากถึงประชาชนในพื้นที่ ให้ safety ตัวเองยังไงครับเกี่ยวกับ
คือส่วนใหญ่ตรงนี้มันเป็นที่เหมือนกับเป็นส่วนของบิ๊กเกอร์แลนด์เป็นส่วนคนงาน
ครับ
นะครับขณะนี้คนงานก็ทยอยออกไปหมดแล้ว